สนามบินเมืองซากุระ ผู้โดยสารขาเข้าและผู้โดยสารขาออกกรุณาติดต่อที่ตม.ด้วยครับ โอ้ยเมื่อไหร่จะมานะฉันรอต้องนานแล้วเนี่ย
บูบี้นี่เราถึงเมืองซากุระกันแล้วนะ วันนี้เธอจะได้เจอลูกของเธอแล้วล่ะ บูบี้บูบี้บูบูบู ดีใจใช่ไหมล่ะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินลงไปพร้อมๆกันนะ ป่านนี้จะมีคนมารับแล้วหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วเข้าบูบี้ ฉันจะรีบเดินไปนะ
ผู้โดยสารที่มาจากทางต่างประเทศกรุณาเข้าเช็คอินและตรวจสอบเอกสารที่ทางตม.เตรียมไว้ด้วยนะครับ
บูบี้นั่นเขาเรียกพวกเรานี่นา มาแล้วเข้า เอ๊ะเห็นเขาบอกว่าเขาจะเช็คเอกสารอะไรอีกนะ ฉันว่าฉันให้ไปหมดแล้วนะเนี่ย หรือว่าเอกสารพวกนั้นจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ บูบี้บูบี้บูบู เดี๋ยวโทรหาพี่เอกก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าเอกสารพวกนี้จะมีปัญหาจริงๆด้วย เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เอกเหรอคะ ฮัลโหล คือว่าพวกเราติดอยู่ที่สนามบินออกไม่ได้อะค่ะ ติดเรื่องของเอกสารนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดี หนูมากับบูบี้แค่สองคน คุณ คุณแม่ไม่ได้มาด้วยค่ะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ
อ๋อแบมแบมเหรอ ได้ได้เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละครับ รออยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรออยู่ตรงนี้นะคะ อืม ไม่รู้ติดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้บูบี้คิดถึงลูกมากๆเลยค่ะ ป่านนี้ทางนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะคะ อืม แบมแบม แบมแบมเหนื่อยจังเลยนะคะพี่เอก
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยจัดการเรื่องเอกสารให้นะ เอาละเดี๋ยวแบมแบมรออยู่กับบูบี้ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะแจ้งโบแล้วก็ลูกของโบให้ทราบด้วยนะ โบ บู ตอนนี้แบมแบมกับบูบี้เนี่ยเดินทางมาถึงซากุระแล้วนะ บูบูบูฮู
บูบี้บูบี้
บูบูบู
บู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 บี้
บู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 
บูบี้บูบี้บูบู บูบี้บูบี้ บูบูบูบี้บี้ โอ้โห พี่เอกดูดีดีใจกันใหญ่เลยอะ
แล้วเราจะไปรับเขายังไงดีเนี่ยรถไม่พอแหงเลยอ่ะ
เอาแล้วทำไงอะ
อื มอ่ะนึกออกแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปยืมรถเพื่อนดีกว่า
รถใครหรอ
รถไมกี้อะ
อืม
<laughs>
แล้วไมกี้เขาจะให้ยืมหรอ
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อนกันเพื่อนกันยืมกันประจำ
แหมดีจังเลยนะ
อืมไมกี้เขาเป็นคนดีนะถึงจะเห็นเก็บตัวเงียบๆแบบนี้ก็ตามนะ
แบบนี้บูบี้แล้วก็โบแล้วก็ลูกของเขานี่ต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยอะ
เออได้เจอกันสักที เอาละ อยู่ไหมนะ
นั่นไงอยู่จริงๆด้วย
ไมกี้ ไมกี้ เดี๋ยวฉันขอยืมรถไป ไปที่สนามบินหน่อยนะเดี๋ยวเอามาคืน อ๋อกุญแจอยู่ที่รถเลยเอาไปได้เลยครับ
โหใจดีจังเลยอะ
เออขอบใจนะเดี๋ยวฉันเอามาคืนไปพี่ฝน
ไปเร็วเข้าพี่เอกป่านนี้เขารอแย่แล้วอะ
เออกุญแจอยู่ที่รถเลยเหรอ
โอ้กุญแจอยู่ที่รถเลยเหรอเขาเขาไม่เก็บเข้าบ้านเหรอ
อืมนี่ไงกุญแจอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
มาเร็วเข้าบูบี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราเราตั้งชื่อตัวเล็กว่าบูบี้ใช่ไหมอะ
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยแต่ว่าเพื่อนๆตั้งชื่อมาให้เยอะมากไม่รู้จะเอาชื่อไหนกันดีอ่ะพี่ฝน
อืมไม่รู้สิแล้วพี่เอกจะให้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
อืมยังไม่รู้จะให้ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวรอชื่อที่แบบมีคนเลือกเยอะที่สุดก่อนแล้วกันเนาะ
งั้นไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับไปรับน้องแบมแบมที่สนามบินก่อนดีกว่า
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะรีบเลี้ยวเข้าไปอย่างรวดเร็วนั่นเฮ้ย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 ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ ระวังระวังโอ้โห รถเพื่อนพังหมดแล้วเนี่ย
ดีนะไม่เป็นไรยังไม่ทันพังนะหน่อยแค่ข้ามมาเฉยๆเดี๋ยวเลี้ยว
ล้อเบี้ยวแล้วน่ะ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมให้นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบี้ยวจนไม่รู้จะเบี้ยวยังไงแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกเอาไปซ่อมที่ร้านพี่เขาให้แล้วกันนะ
โอ้ยอย่างนี้ก็เสียตังค์อีกอะดิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย โอ้คนเยอะมากเลย <laughs> เจ๊มารอใครอยู่ที่นี่เนี่ย
นั่นเจ๊ไม่ใช่หรอ อืมปกติจะเดินแต่ ตรงนั้นไม่ใช่เหรอวันนี้ทำไมมารอที่สนามบินน่ะ
วันนี้คนมาสนามบินกันเยอะจังนะ
หรือว่าเขาจะมีตั๋วฟรีไปต่างประเทศหรือเปล่า
พี่เอกว่าไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ยแปลกๆอยู่นะ
มีอะไรหรอ
ผอ.ก็มา
ผอ.ก็มาโอ้โหนี่มากันทั้งเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ย
ก็เกือบครึ่งเมืองเลยเอานั่นไงแบมแบมอยู่ข้างบนนั่นน่ะพี่ฝน
ไหนหรอ
มาเร็วมาเร็ว
พี่อยากแบมแบมอยู่นี่ค่ะ
แบมแบม
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
เป็นยังไงมั่งเนี่ย
เขาบอกว่าเอกสารอะไรก็ไม่รู้อะแบมแบมไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะเขาไม่ยอมให้แบมแบมออกไปจากสนามบินน่ะ
อืมก็อย่างว่านะมาคนเดียวแถมยังเป็นเด็กอีกอ่ะเอางี้เดี๋ยวพี่เอกไปจัดการเรื่องเอกสารให้นะ
เออจะว่าไปบูบี้บูบี้ นี่โบไงจำได้หรือเปล่า บูบีบูบี
บูบู
บูบีบูบี
บู
อุ้ยดูสิคะสองคนนี้เขาดีใจกันใหญ่เลยอะ
ดีใจด้วยนะโบ
บูบีบูบี
<laughs> เอางั้นเดี๋ยวแบมแบมลงไปจัดการเอกสารกับพี่เอกข้างล่างดีกว่า
ก็ได้ค่ะ
<laughs> ดีใจกันทั้งครอบครัว
บูบีบูบี บูบีบูบีบูบี
บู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 
บูบี บูบี
อืมงั้นเดี๋ยวปล่อยสามคนนี้เขาไว้ข้างบนแล้วกันนะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะแบมแบมเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งรอข้างล่างเดี๋ยวพี่เอกไปเดินเอกสารให้ไปเร็วพี่ฝน
เอาแล้วจะปล่อยสามคนนี้ไว้ข้างบนได้เหรอ
ไม่เป็นไรมั้งนี่แค่สนามบินเอง
เออเออก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอาละเดี๋ยวนั่งรอกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะไปติดต่อเอกสารที่ตม.ให้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอกแบมแบมไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลี้ยงบูบีให้ตั้งนานแถมมาดูเรื่องเอกสารให้อีกขอบคุณมากเลยนะคะ
อืมว่าแต่ว่าลูกของบูบี้กับโบนี่จะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออตั้งยากเหมือนกันนะเวลาจะตั้งชื่ออะไรเนี่ยอ้าว
บูบี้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 บูบูบูบี้
เออปุ๊กปิ๊กบูบี้เขาว่ายังไงอ่ะ
บูบี้บูบี้บูบูบูบี้บูบูบูบี้บูบี้
เออบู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 
บูบี้เป็นอะไรหรอ
เออพี่เอกก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
บูบี้บูบี้บูบูบูบี้บูบี้บู
บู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 
เฮ้ยพี่เอกดูเหมือนว่าจะมีเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
บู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 
บูบี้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 บู
ใจเย็นๆก่อนโบบูบี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บู
เอาแล้วเจ้าตัวเล็กไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงๆด้วย
บูบู
หายไปไหนอ่ะ
บู
บูบี้บูบี้
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
เอาปุ๊กปิ๊กเรื่องขับขันแล้วมาช่วยแปลภาษาให้หน่อย
ไม่มีวุ้นแปลภาษาต้องใช้ปุ๊กปิ๊กแทนแล้วนะ
ไปไหนของนายเนี่ย
แย่แล้วล่ะพี่เอกเมื่อกี้วิ่งไปเข้าห้องน้ำมาจะบอกว่าลูกของโบกับบูบี้อ่ะถูกผู้ชายประหลาดประหลาดคนหนึ่งมาอุ้มตัวไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ เอาใหม่ที่ปุ๊กปิ๊ก
คือเขายืนเต้นกันอยู่อ่ะระหว่างที่โบกับบูบี้กำลังหันไปจูจีกันอยู่ดีๆก็มีผู้ชายแต่งตัวประหลาดมายืนหัวเราะแล้วก็แอบเอาตัวเด็กๆไปเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ว่าไง
อะไรนะเจ้าโบ
บูบี้บูบี้
ฮะเอาเด็กๆไปเหรอได้แล้วพี่เอกรู้สึกว่าจะไม่ใช่แค่ลูกโบกับบูบี้ด้วยนะ
บูบี้
เฮ้ยแย่แล้วพี่ฝน
เอาแย่แล้วทำไงดีอะ
หมายความว่าเด็กๆที่อยู่ในสนามบินก็โดนเอาตัวไปหมดเลยเหรอ
ฮะจริงเหรอ
เฮ้ยเขาเป็นใครกันเนี่ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
แย่แล้วเรื่องใหญ่ซะด้วยอย่างนี้พี่เอกพวกเราจะต้องจัดการแล้วนะเราเป็นตำรวจอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะว่าแต่ว่ามีใครเป็นผู้เสียหายมั่งเนี่ย
ดูท่าทางจะมีหลายคนมากเลยอะ
ใจเย็นก่อนโบเดี๋ยวพี่เอกช่วยนะไม่ต้องกลัว
บูบี้บูบี้บูบูบู
อะอะไรนะโอ้โหเต็มไปหมดเลย
นี่ ช่วยช่วยฉันด้วย เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้
ช่วยผมด้วยครับ
เอาลูกฉันไปอ่ะเออเออเออ
หลานผมก็หายไปแล้ว
เออลูกฉันก็หายเหมือนกันทำยังไงดี คุณเป็นตำรวจใช่หรือเปล่า ช่วยดูแลประชาชนหน่อยสิปะโถเอ้ย
เออเดี๋ยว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 ผมช่วยนะครับใจเย็นทีละคนทีละคน
น้องสาวฉันก็หายไปเหมือนกัน น้องสาวฉันหายไปอ่ะ
ใจเย็นๆครับทีละคนคือผมไม่รู้ว่าจะตอบใครก่อนดีว่าแต่ว่ามีใครหน้าตาเป็นยังไงหรือชื่ออะไรบ้างครับค่อยๆพูดทีละคน
เออฉันแค่เดินไปซื้อของกลับมาหายเลยอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วยหลานผอน่ะหายไปแล้วอ่ะลงมาจากเครื่องบินเห็นแวบเดียวเองอ่ะ
ทำยังไงดี คุณเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
เออ ใจเย็นๆครับค่อยๆพูดคือพูดพร้อมกันผมฟังไม่ทันพี่ฝนช่วยหน่อยดี
เออเออเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนใจเย็นๆก่อนเออทุกคนเห็นหน้าตาของคนที่ลักพาตัวไปหรือเปล่าคะ
เฮ้ยพี่ฝนทำไมอยู่ดีๆท้องฟ้ามันมืดๆอ่ะ
เออใช่ อยู่ดีๆก็มืดเฉยแถมฝนตกอีกต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ข้างหลังเธอนะข้างหลังเธอ
เฮ้ย นั่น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 
ข้างหลังเธอนะนะ
อยู่ข้างหลังนายนั่นไงนั่นไง
ตัวอะไรน่ากลัวชะมัดเลย
นั่นน่ะตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรหรอพี่ฝนยังไม่เห็นเลยอ่ะพี่เอก
เดี๋ยวนะพี่ฝนเดี๋ยวทำไมผอ.เห็นล่ะเฮ้ยฝนมันตกหนักขึ้นน่ะ
เฮ้ย แล้วตกในสนามบินเนี่ยนะ
เออมันรั่วเข้ามาข้างในมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวแบมแบมหลบก่อนนั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ขอออกมาดูก่อนนะ
อายอุ้ยตายไว้กรีดนี่มันตัวอะไรนะเธอ
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
อะไรเหรอ
นั่นตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว นายใช่ไหมที่เป็นคนพาตัวเด็กๆไปอ่ะเอาเด็กๆมาคืนพ่อแม่เขาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะจัดการให้ดู <laughs> โอ้โหน่าหัวเราะเจ้าพวกมนุษย์เมืองซากุระเก่งจริงก็ขึ้นมาจับฉันให้ได้ดิว่าแต่ว่าฉันพาเด็กไปต้องหลายคนกว่าจะรู้ตัวนี่ก็เรียบร้อยไปหลายคนแล้ว <laughs> ตามมาจับฉันให้ได้ดิฉันจะรอพวกนายอยู่นะ <laughs>
แย่แล้วพี่เอกนั่นมันปีศาจนี่นะ
เฮ้ยเราต้องรีบไปจัดการมันแล้วพี่ฝน